ท่านบริหารท่านขายบ้าน ท่านต้องการกำไรแต่ประเทศไม่ใช่ประเทศต้องการกำไรอย่างเดียวนะครับประเทศต้องการให้ประชาชนอยู่ได้ อย่างมีความสุข กองทัพบกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่นั่น ช่วยประธานาธิบดีบาชาอาอาซาดในกำในการคุมพื้นที่ ซีเรียอยู่ นี่ไง ถัดมา ตรงข้าม ทะเลแดงก็เป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ตรงข้าม ตรงข้ามกับอิสราเอลข้ามทะเลแดงแป๊บเดียวตรงข้ามกับ ซาอุดีอาระเบียนะครับ นี่ผมนึงบอกว่า สถานการณ์นี้รัฐบาล ต้องทำเรื่องป้องกันในระยะยาวด้วย ในระยะสั้นผลกระทบในระยะสั้นสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับต้องช่วยเหลือคนไทยก่อน มีคนไทยทำงานอยู่ที่อิสราเอลจำนวน เยอะมากนะครับหลายหมื่นคนนะ ในพื้นที่กาซาพื้นที่เดียวนี่มีอยู่ห้าพัน ห้าพันคนนี่ได้ข่าวว่าถูกจับเป็นตัวประกันไปแล้วสองคน ไม่รู้เขาจะแยกแยะออกไหมว่านี่เป็นคนไทย มารับจ้างอิสราเอลไม่ใช่คน ยิว เพราะว่าถ้าจับได้เขาฆ่าทิ้งไงปาเลสไตน์ที่เขา ตามภาพที่เห็นนั่นแหละครับไม่อยากจะไปพูดมันโหดร้าย ดังนั้นนี่มาตรการเร่งด่วนก็ต้องช่วยคนไทยก่อนละครับอยู่ในอิสราเอลเนี่ยหลายหมื่นคนเนี่ยอยู่ในกาซาก็ห้าพันแล้วไอ้ที่เครื่องบินที่เตรียมไว้นี่ผมว่าน่าจะไม่พอนะ ทั้งเครื่องบินสี่ร้อยสามสิบทั้งเครื่องบินออของกองทัพอากาศแอร์บัส สามสี่ศูนย์เนี่ยผมว่าควรที่จะมีการเจรจา กับเครื่องบินพาณิชย์เอกชนโดยเฉพาะการบินไทยไว้ด้วย นะครับนี่ต้องเตรียมนี่พูดไม่ได้โจมตีนะเสนอแนะ และอย่างที่สองท่านก็ต้องเตรียมผลกระทบที่จะต้องรับจากวิกฤตน้ำมันแพง วิกฤตการขนส่งสินค้าที่แพงขึ้น การค้าขายต้นทุนการค้าขายแพงขึ้น น้ำมันแพงค่าขนส่งแพง คืออะไรครับเงินเฟ้อ รัฐบาลเศรษฐาทวีสินจะต้องเตรียมออกมาตรการป้องกันเงินเฟ้อของประเทศไทยทันทีเลยตอนนี้ เพราะมันมาแล้วสามสิบเจ็ดบาทสามสิบแปดบาทต่อหนึ่งดอลลาร์แล้ว ถ้าน้ำมันแพงขึ้นมันก็จะเป็นสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดบาท ดังนั้นนี่ภาวะนี้จึงไม่เหมาะเลยที่ท่านจะต้องไปปั๊มเงินลงไปอีก ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทมันยิ่งจะทำให้เงินเฟ้อมากขึ้นถ้าเฟ้อขึ้นไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายพอดีครับ เอาไม่อยู่เลยทีนี้เงินเฟ้อไหลเลย เพราะเรื่องนี้มันเป็นผลทางจิตวิทยานะ จริงอยู่ครับท่านบริหารธุรกิจ ท่านรวยเป็นแสนล้าน แต่ท่านขายบ้านนะ วิธีการขายบ้านของท่านนะหรือขายคอนโดของท่านนะเช่นคอนโดท่านสร้างคอนโดหนึ่งแท่ง ท่านก็ไปเจรจาขายให้กับกองทุน กองทุนก็ซื้อไปทั้งหมดเป็นแท่งเลย สมมุติสามร้อยห้องกองทุนก็ซื้อไปสามร้อยห้องท่านก็เอากำไรแต่น้อย กองทุนก็ไปปล่อยขายรายย่อยต่อ ไม่ซับซ้อนนะครับ ท่านเพียงแค่ ไปเจรจากับกองทุน อาจจะมีผลประโยชน์ตอบแทนอะไรก็ว่ากันไปพอท่านเจรจากับกองทุนเสร็จลงนามกันเสร็จท่านก็มาสร้างคอนโดแล้วก็ขายให้กองทุนเลย ขายบ้านเหมือนกัน ก็มีกองทุนมา เตรียมซื้อบ้านท่าน ท่านไม่ได้ขายให้รายย่อยเลยนะครับ ธุรกิจอย่างนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ตกลงผลประโยชน์ก่อนก่อนที่จะลงมือกันก่อสร้างเสียด้วยซ้ำซึ่งมันแตกต่างจากการบริหารประเทศ ท่านบริหารท่านขายบ้าน ท่านต้องการกำไร แต่ประเทศไม่ใช่ประเทศต้องการกำไรอย่างเดียวนะครับ ประเทศต้องการให้ประชาชนอยู่ได้ อย่างมีความสุข อย่างมีความมั่นคง อย่างมีความปลอดภัย นี่คือหลักที่ท่านต้องไปคิดจึงฝากไว้นะครับมาตรการ ที่จะต้องทำเร่งด่วนตอนนี้เนี่ย เอาคนไทยต้องปลอดภัยสองเตรียมรับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแพงน้ำมันแพงหุ้นตกตลาดเงินพังเตรียมเตรียมตัว รัฐบาลต้องเตรียมตัวเรื่องนี้ ส่วน เรื่องที่ท่านจะดันทุลังแจกเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเดินมาถูกทางข้างหน้าคือป่าช้าเนี่ย ผมว่า ถ้าท่านไม่เตรียมการรับมือในเรื่องนี้เนี่ย ท่านไม่ได้อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีถึงวันที่ท่านจะแจกเงินนะ ท่านจะมีอันเป็นไปก่อนนะครับ